การส่งเสริมทักษะสมอง EF ในเด็กปฐมวัย เพื่อสร้างโอกาสปลูกฝังให้เด็กสามารถยับยั้งชั่งใจ กำกับตนเองได้ ปฏิเสธสิ่งเย้ายวนเป็น รู้จักยืดหยุ่นปรับตัว ฝึกใช้เหตุผลควบคุมอารมณ์และพฤติกรรม จึงเป็นคุณลักษณะเป้าหมายที่ต้องให้เกิดขึ้น เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันชีวิตแก่เด็กไทยทุกคน ปีพุทธศักราช 2565 คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหายาเสพติด สภาผู้แทนราษฎร ร่วมกับสำนักงานปปส. จึงสนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่บูรณาการส่งเสริมทักษะสมองส่วนหน้า Executive Functions EF เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดตั้งแต่ปฐมวัยใน 4 จังหวัด เพื่อให้เกิดการพัฒนาเด็กปฐมวัยที่มีภูมิคุ้มกันชีวิต โตไปไม่เสพยาอย่างยั่งยืน ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ต้องร่วมมือกัน โดยผู้นำส่วนราชการและเอกชนในพื้นที่ระดับจังหวัดหรืออำเภอ มาร่วมเข้าใจเรื่องธรรมชาติสมองส่วนหน้าหรือ EF เพื่อสนับสนุนเอื้ออำนวย รวมถึงผู้นำท้องถิ่น อปท. กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน มาทำความเข้าใจ เพื่อหนุนการจัดปัจจัยแวดล้อมในชุมชนที่ส่งเสริมการพัฒนาเด็กปฐมวัย จากนั้นให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เพื่อส่งต่อความรู้แก่พ่อแม่ตั้งแต่เริ่มมาฝากครรภ์พาลูกมาฉีดวัคซีน และตรวจวัดพัฒนาการ ที่สำคัญให้ความรู้แก่ครูปฐมวัย ผู้เปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่สอง เพื่อให้มั่นใจว่าทั้งที่บ้านและโรงเรียนจะปลูกฝังสร้างทักษะสมองส่วนหน้า และเสริมการเห็นคุณค่าในตนเองในเด็ก จนฝังเป็นภูมิคุ้มกันชีวิตได้ หลังดำเนินการมีการประเมินวัดค่า EF ที่เกิดขึ้นในเด็กว่าพัฒนาขึ้นอย่างไร
ทัศนคติของเด็กคืออะไรก็คือเรื่องตั้งแต่การเข้าชั้นเรียน การมีส่วนร่วมในชั้นเรียน และที่สำคัญคือเด็กเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตในโรงเรียนนะคะ เด็กมีความรับผิดชอบมากขึ้น เด็กเปลี่ยนจากการที่ไม่ค่อยมีส่วนร่วมในชั้นเรียน เข้าร่วมกิจกรรมกับครู และที่สำคัญคือเด็กช่วยในเรื่องของการออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอน เด็กเสนอความคิดเห็นเลยค่ะว่าเขาอยากได้อะไร
เด็กมีพัฒนาการด้านการจดจ่อมากขึ้นทำงานอะไรก็ตามเด็กจะมุ่งเป้าความสำเร็จหมายถึงว่าสมมติมีกิจกรรมการบ้านการอะไรเนี่ยคุณครูก็ได้มาพูดคุยให้ฟังนะคะว่าเด็กได้ทำงานดีขึ้นนะคะ
เด็กจากที่เล่นโทรศัพท์แทบจะ 24 ชั่วโมง กลายเป็นว่าทำอันนั้นหนูอยากทำอันนั้นหนูอยากไปโรงเรียนหนูอยากระบายสีแบบนี้หนูอยากทำตรงนี้เอาอันนี้มาต่อกันนี้คือแบบมีจินตนาการความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สามารถสร้างข้อตกลงเด็กกลับไปบอกผู้ปกครองแล้วมันเป็นเสียงสะท้อนในชุมชน
ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดนะคะก็คือว่าครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมี mindset ที่เปลี่ยนไปนะคะจากเมื่อก่อนนะคะที่มีการสอนในลักษณะของการดุด่าเด็กนะคะตอนนี้ปรับ mindset ของตัวเองนะคะเป็นในเชิงบวกมากขึ้นและมีการสอนในลักษณะของการให้กำลังใจมากขึ้น
คุณครูก็มีความกระตือรือร้นมีความตระหนักและมีความใส่ใจในเรื่องของ EF เพิ่มมากขึ้นนะคะโดยไปปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนการสอนนะคะในชั้นเรียนให้เกิด EF
จากที่ต้องใช้เสียงดุเสียงตะโกนกลายเป็นว่าสร้างข้อตกลงกับเด็กให้เด็กเขาได้คิดเองว่าคุณอยากจะเล่นอะไรเด็กอยากจะเล่นอะไรอยากจะทำอะไรเล่นเลยลูกทำเลยลูกได้เต็มที่เลยสร้างข้อตกลงร่วมกันแล้วก็ไม่ต้องใช้เสียงดุให้อิสระกับเขาเราเป็นแค่ไกด์ที่เตรียมอุปกรณ์เตรียมสถานที่ให้เขาแค่นั้นนะคะ
พฤติกรรมของคุณครูเปลี่ยนไปเลยจริงๆนะคะ คุณครูก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นนะผอ.คิดว่าเป็นแบบนั้น จากการเรียนเนี่ยก็จะมีความสุขมากขึ้น บางคนพอเห็นครูอะไรปั๊บจากที่เขาเดินเลี่ยงเขาก็จะวิ่งไปก่อนอะไรแบบนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าทั้งเด็กทั้งครูก็จะมีความสุขมากขึ้น เมื่อเป็นแบบนี้ก็อาจจะส่งผลต่อการเรียนของเด็กด้วย ส่งผลต่อการมาเรียนของเด็กด้วย ส่งผลต่อเรื่องอารมณ์อะไรหลายอย่าง
ครูมีกระบวนการคิด แล้วก็มีวิธีการสอนได้รับการอบรมนะคะที่ไปส่งเสริม ตรงไว้ที่เด็กเลย แล้วก็คุณครูได้ลงปฏิบัติจริง ตอนนี้จะเห็นชัดที่คุณครูบ้าง
เมื่อเราเอา EF ลงไปในพื้นที่แล้วเนี่ยค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือเมื่ออบรมคุณครู คุณครูเอา EF ไปใช้อะค่ะ ครูเนี่ยเปลี่ยนแปลง โดยที่ครูบอกว่าครูเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของมุมมองของการสอน และกระบวนการวิธีการสอน ซึ่งทำให้เห็นเลยค่ะว่าเมื่อคุณครูเปลี่ยนนะคะเด็กเปลี่ยน
แม้ครูเข้าใจและมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเด็กตามแนวทางการส่งเสริม EF และ Self แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย หากขาดการสนับสนุนจากผู้คนรอบข้าง
จากที่ว่าต่างคนต่างอยู่กลายเป็นมานั่งรวมกัน มาช่วยกันเขียนแผนมาทำความเข้าใจทีละข้อทีละอย่างแบบนี้ค่ะ
ผู้บริหารเนี่ยจะมีการตื่นเต้นว่าเฮ้ยเราจะต้องพัฒนายังไง จะต้องเข้าไปถึงเกี่ยวกับการพัฒนาสมองกับการเรียนรู้ และเชื่อมโยงการจัดประสบการณ์ในชั้นเรียนแบบไหน ผู้บริหารจะค่อนข้างที่จะ active เมื่อผู้บริหาร active แล้วผู้บริหารก็จะไปพูดคุยกับครูในชั้นเรียน
ช่วงแรกก็คือมาสร้างการรับรู้ โดยเฉพาะการรับรู้ให้กับผู้นำในระดับจังหวัดของเราก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและก็หัวหน้าส่วนที่อยู่ในจังหวัด แล้วหลังจากนั้นก็เป็นเวทีที่สร้างการรับรู้สำหรับอำเภอระดับอำเภอลงมาเจาะลงมาที่อำเภอราศีสไลย นะคะ ก็ได้เพิ่มทีมจากโรงพยาบาล จากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านนายกและท่านผอ.กองการศึกษาของศูนย์สพดต่างๆนะคะ อันนี้เป็นกระบวนการที่ดีมากนะคะ
แผนยุทธศาสตร์ที่ดีมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าการขับเคลื่อนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือว่า EF เนี่ย จะสำเร็จไม่ได้เลยนะคะ ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือผู้ให้การสนับสนุนนะคะ ไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้นะคะ
แม้ความรู้ EF จะดูเป็นเรื่องใหม่ แต่เสียงสะท้อนจากทุกฝ่ายคือ เมื่อเรียนรู้และเข้าใจแล้ว ไม่ยากเลยที่จะนำไปปฏิบัติใช้ และเห็นผลการเปลี่ยนแปลงได้ที่ตัวเด็ก
มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วก็หลายคนเนี่ยพอได้สัมผัสแล้วได้เอาไปลงมือทำแล้วเนี่ยนะคะคิดว่าไม่ใช่เป็นเรื่องยากและเป็นเรื่องที่เขาตื่นเต้นมากเพราะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้เร็ว
ตัว EF อะค่ะ มันก็จะไปช่วยเสริมให้เขาทำได้ง่ายขึ้น แต่มันมีตัววัดชัด มันมีกระบวนการที่ชัดว่าเขาจะไปใช้ EF ในกระบวนการไหนบ้าง แผนการเรียนการสอนแผนการจัดการเรียนรู้ที่เขาทำอยู่อะค่ะ เขาสามารถที่จะเอาตัว EF ไป พัฒนาต่อยอดได้เลย
เชื่อไหมว่า EF สามารถพัฒนาเด็กได้ ตอนนี้ 100% ว่าเชื่อในการที่ EF พัฒนาเด็กได้ แต่เราต้องพัฒนาจากฐานรากของเด็ก แล้วต้องพัฒนาจากระดับประถมวัย
จากปฐมวัยสู่วัยรุ่นอาจดูยาวไกลหลายปี แต่ทั้งความรู้ประสาทวิทยาศาสตร์ และประสบการณ์ของผู้เกี่ยวข้องต่างยืนยันว่า หากปลูกฝังฝึกฝนต่อเนื่อง จนเด็กมีวงจรประสาทของความยับยั้งชั่งใจ กำกับตนเองได้ จนกลายเป็นอุปนิสัยแล้ว สิ่งนี้จะเป็นภูมิคุ้มกันชีวิตของเด็กแน่นอน
ด้วยความที่เราทำงานเกี่ยวกับเด็กอะค่ะเป็นพยาบาลจิตเวชเด็กของเราจะทำงานตอนแรกเราเหมือนเป็นปลายเหตุปลายเหตุก็คือเราแก้ปัญหาที่เด็กมีภาวะบกพร่องการเรียนรู้สมาธิสั้น เด็กท้องไม่พร้อมหรือว่ายาเสพติด คราวนี้การทำงาน EF มันเหมือนเป็นการทำงานจิตเวชเด็กเชิงป้องกันมันเป็นการเข้าไปทำก่อนที่จะเกิดปัญหา
ที่เคยเห็นเนี่ยมันจะเป็นการทำค่ายที่โอเคเราไปสอนเรื่องราวของยาเสพติดเรื่องของการทักษะชีวิตในการป้องกันในการหลีกเลี่ยงของนี้ค่ะแต่มันไม่ได้อยู่ในชิปในสมองของเด็กไง อาจจะแบบ เกิดแค่ความจำความเข้าใจแต่ทักษะที่จะเอาไปใช้ที่เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตของเด็กยังไม่เกิด
เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุที่ตรงจุดที่สุดเลยค่ะตั้งแต่ทำงานเกี่ยวกับ ยาเสพติดมา
ต่อให้มีอื่นใดที่มันร้ายแรงกว่ายาเสพติดเนี่ยเขาก็สามารถที่จะปกป้องตัวเองได้ดูแลตัวเองได้มันกระบวนการเนี่ยมันก็จะแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการรณรงค์
คนที่เข้าสู่กระบวนการยาเสพติดล้วนเป็นผู้ที่ถูกด้อยค่าในตนเอง ไม่ว่าจะเป็น self ที่เราจะปลูกฝังไปอันดับแรกเราต้องสร้าง self เด็กก่อนไม่ว่าจะเป็น self-control หรือ self-esteem self-esteem นี่การมีคุณค่าในตัวเขาเองนะคะพอจาก self ไปปุ๊บ ก็เริ่ม มี EF พอมี EF เมื่อไหร่นะคะป้องกันการตัดสินใจหรือการถูกชักชวน โดยเพื่อนพ้องอะไรก็ตามเมื่อ self เขาแข็งแรง EF เขาแข็งแรง เส้นสมอง synapse ของเขาที่เชื่อมต่อกันแล้วมันเกิดความแข็งแรงไม่ว่าจะเป็น EF ไม่ว่าจะเป็น self จะทำให้เขามีคุณค่าในตัวเขาเขาจะมองเห็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขาเอง จะทำให้เขามีชีวิตที่มีคุณภาพในอนาคตได้ค่ะ
การขับเคลื่อน EF ด้วยแนวทางของสถาบันรักลูก Learning Group เน้นสร้างการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม เปลี่ยนแปลง mindset หรือชุดวิธีคิดของผู้เกี่ยวข้อง และนำพาทุกฝ่ายมาร่วมมือบูรณาการกันด้วยความเข้าอกเข้าใจ สู่เป้าหมายเดียวกันคือคุณภาพของเด็ก
เรียกว่าไม่ใช่เป็นการสอนเนาะแต่เป็นการฝึกอบรมที่เขาได้ลงมือทำได้คิดได้ออกแบบนะคะได้ร่วมกันเสนอความคิดเห็นนะคะอันนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นกระบวนการที่น่าสนใจที่ทำให้ทุกๆคนที่เข้ามาสัมผัสก็จะตื่นตัวแล้วก็ทุกคนก็จะรีบนำไปใช้เลยนะคะเพื่ออยากจะเห็นผลที่เกิดขึ้นค่ะ
พอเราได้มา ศึกษาหรือว่ามารับรู้เรื่องพื้นที่ต้นแบบเรารู้เลยว่า EF อ่ะ มันบูรณาการได้มันเป็นสิ่งที่เขาทำอยู่มันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจหลักการของมันว่าเราจะนำให้เกิด EF ได้ยังไงเพียงแต่ว่าเราจะทำให้มันขยายผลให้มันเกิดความต่อเนื่องได้ยังไง
ทำให้เกิดทีมฟามองเห็นความจริงที่เกิดขึ้นในโลกนี้มองเห็นสิ่งที่ตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่จะพัฒนาเด็กก็จะทำให้พวกเรามาเกิดความร่วมมือกันเหนียวแน่นขึ้นค่ะ ทำให้เราเรียนรู้ข้ามกระทรวงกันได้นะคะ
คำว่าบูรณาการแปลว่าทำร่วมกัน สิ่งแรกที่มองเห็นก็คือทำร่วมกันระหว่างเอกชน แล้วก็หน่วยงานรัฐ อันนี้คือบูรณาการ บูรณาการที่สองก็คือ บูรณาการกระทรวงค่ะ ตอนนี้เราทำงานทั้งกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข ทั้งกระทรวงพอด้วยนะคะ อันนี้คือการบูรณาการที่แท้จริง บูรณาการที่สามก็คือคุณครูสามารถบูรณาการวิถีชีวิตตัวเอง กับวิถีชีวิตของนักเรียนในวิถีของโรงเรียนได้
คล้ายๆว่าเรามียุทธศาสตร์ อันเดียวกัน หรือเรียกว่ากลยุทธ์ยุทธวิธีที่คล้ายๆกันก็คือว่าการนำเรื่องของ EF หรือ Executive Function เนี่ย นำมาใช้เพื่อเป็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ทั้งในเชิงของการพัฒนาการด้านสมองของเด็ก แล้วก็เชิงพัฒนาการในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ ควบคุม แล้วก็ให้เด็กปฏิบัติในทางสิ่งที่ดีงั้นยุทธศาสตร์ถ้าเราใช้ยุทธศาสตร์ที่เดียวกันเนี่ยแต่ว่า ช่วยกันทำช่วยกันหลายๆหน่วยงานเนี่ย มันก็เลยทำให้ขับเคลื่อนไปด้วยดีนะเพราะว่าเรามองเป้าหมายเดียวกันวิธีการคล้ายๆกันครับผม
ผลการเรียนรู้และร่วมมือของทุกฝ่ายเพื่อส่งเสริม EF และ Self ตั้งแต่ปฐมวัยในพื้นที่ 4 อำเภอ 4 จังหวัดอย่างต่อเนื่องในวันนี้ จะปลูกฝังเป็นภูมิคุ้มกันชีวิตที่เข้มแข็ง ป้องกันให้เด็กห่างไกลยาเสพติด พร้อมเป็นพลเมืองคุณภาพของประเทศไทยต่อไปในอนาคต